วันนี้วันพระครับเนี่ย จิ้งจกวิธีแก้ไขมาฟังเรื่องจิ้งจกกัน ถ้าบ้านใครที่มีจิ้งจกเยอะนะครับไม่ว่าที่มันจะชอบไปอยู่ในหม้อหุงข้าวหรือว่าอยู่ตาม รูผ้าม่าน หรืออยู่ส่วนต่างๆนะครับวิธีแก้ไขก็คือ เวลาเรากินข้าวเหลือนะครับ ก็เอาข้าวที่เหลือเนี่ย ไปวางเป็นจุดๆถ้าเรารู้ว่าจิ้งจกอยู่ตรงไหนก็เอาไปวางจุดนั้น มันจะได้ตัวอ้วนๆนะครับ จะได้เป็นจิ้งจกที่ตะมุตะมินะครับผม จิ้งจกที่ดูมีน้ำมีนวลหน่อย เลี้ยงนะครับจิ้งจกเป็นสัตว์ที่เลี้ยงแล้วเชื่องได้ บ้านไหนจิ้งจกเชื่องหน่อยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เวลาแกะกับข้าวอาหารอยู่เนี่ยมันก็จะแอบเดินออกมาจากใต้หม้อหุงข้าว หยิบข้าวเม็ดนึงแล้วก็เข้าไปกินในบ้าน มันขอแค่นั้นแหละครับผม อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อ น่ารักจริงๆเลย มันก็จะเดินออกมาแล้วก็เคาะ ขอข้าวเม็ดนึงเด้แล้วก็ เข้าไปในบ้านมันแล้วก็ไม่รบกวนแค่นั้นแหละ